การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนสะดุดรักในโรงแรม สำหรับเรื่องนี้ค่ะ ก็เป็นการ mix รวมกันของหัวข้อสะดุดรักในโรงแรม และหัวข้อความรักที่เริ่มจากการเข้าใจผิด ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ลูกชายฉันน่ะเหรอคะ เขาเสียแล้วค่ะ
อะไรนะ ลูกชายสุดหล่อ หัวแก้วหัวแหวน ของยายคุณนายเจ้าของโรงแรมที่ยายวิวจะไปทำงาน เสียชีวิตแล้วงั้นเหรอ แบบนี้ถ้าจะเฮี้ยน เขารักโรงแรมนั้นอย่างกับอะไรดี ต้องไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วสิเรา
เฮ้ย พวกกรมสรรพากร ฉันก็บอกแล้วว่าลูกชายฉันน่ะเขาเสียภาษีเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ยังโทรมาจี้อีก มันจะเป็นไปได้ยังไงมะปราง เธอฟังมาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดหรอกเพื่อน แม่ของเขาเป็นคนบอกในสายโทรศัพท์ที่คุยอยู่ ว่าลูกเขาเสียแล้วมิน่าเลยน่ะ ยังหนุ่มยังแน่นแท้ๆเห็นกันอยู่หลัดๆ
นี่เพื่อน เธอกำลังจะบอกว่า
ใช่ยายวิว เธอต้องระวังตัวนะ เกิดเขายังไม่รู้ตัว แล้วมาป้วนเปี้ยนที่โรงแรมตอนดึกๆ แล้วก็ โหย ไม่อยากจะคิด
ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า โฮเทลเชอรี่ของเรายินดีให้บริการนะคะ ห้องพักที่ว่างอยู่ชั้น2ตามชั้นขึ้นมาได้เลยค่ะ เฮ้ย ตอนกลางวันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก กลางคืนนี่สิ ใครจะมาต่อกะเรากันนะ ลืมถามคุณนายไปเลย เอาเถอะวิว ต้องใจดีสู้เสือ เดี๋ยวนี้งานหายาก คงไม่เจอดีตั้งแต่วันแรกหรอกน่า โถเอ้ย จะมาร้องอะไรแถวนี้เนี่ยเจ้าฮูก อีกไม่กี่นาทีก็เลิกแล้ว ต้องรีบๆถู เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มีคนมานั่งที่โซฟาตั้งแต่เมื่อไหร่น่ะ เฮ้ย นั่น อย่าบอกนะ ว่าลูกชายคุณนายน่ะ หูย นั่งตาค้างเด่เลย เอาละนะ ในเมื่อมาให้เห็นตัวเป็นๆแบบนี้แล้วก็ ฉันไม่อยู่แล้ว อ้าว เธอ เดี๋ยวก่อนสิ อะไรกันเนี่ย เป็นพนักงานใหม่ แต่ไม่ทักทายลูกเจ้าของโรงแรมเลย หรือว่าเรากินกาแฟมามากไป ตาค้างจนน่ากลัว ไม่อยากจะเชื่อ เป็นอย่างที่ยายมะปรางพูดไม่มีผิด ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ฉันก็ยังต้องทำงานที่นั่นต่อนะ หูย เบอร์โรงแรมนี่นา ผีโทรหาเราได้ด้วย นี่เธอเลิกงานน่ะก็ลงเวลาออกด้วยอย่าทำพละการแบบเมื่อคืนขอโทษนะคะคุณนายพอดีว่าเมื่อคืนนี่หยุดเลยไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นฉันรู้เรื่องหมดแล้วโหยสงสัยเข้าฝันไปฟ้องสินะเนี่ย เอาแม่คุณรับโทรศัพท์สิค่ะ แม่คนนี้นี่ฉันอุตส่าห์รับมาทำงานยังทำตัวแปลกๆอีก เฮ้ยเด็กสมัยนี้ สวัสดีค่ะโฮเทลเชอรี่ค่ะอะไรนะคะโทรมาสั่งแก๊สโทรผิดแล้วค่ะ ให้ตายเถอะเดี๋ยวนี้โทรผิดบ่อยชะมัดสั่งแก๊สบ้างล่ะสั่งพิซซ่าบ้างล่ะ ฮัลโหลว่ายังไงยายมะปราง
ก็แค่จะโทรมาแนะนำเธอ ฟังฉันนะ ถ้าเจอผีชนิดที่ว่าหลบเลี่ยงไม่ได้ ให้ขอหวยไปเลย
ขอหวยเนี่ยนะ
แล้วไม่ดีหรือไงล่ะ เธอเองจะได้ไม่ต้องไปทำงานที่นั่นต่อให้มันหวาดระแวง แค่นี้นะจ๊ะ ขอให้โชคดี
ฮัลโหลเดี๋ยวสิ พ่อแก้วแม่แก้วช่วยลูกด้วยคืนนี้ขออย่าให้มาเลย นั่งแป๊บๆก็เย็นแล้วเนี่ยแถมวันนี้ลูกค้าที่มาโรงแรมก็เงียบๆซะด้วยสิ นี่เธอตื่น ได้ยินไหมเนี่ยฉันบอกให้ตื่นเฮ้ยไม่นะนี่มันมืดแล้วเหรอก็ใช่นะสิแล้วดูสิไฟเฟยเธอก็ไม่เปิดจ้างให้มาทำงานไม่ใช่มาแอบหลับ เต็มๆเลยวันนี้เปลี่ยนชุดด้วยแฮะหรือว่าแม่ของเขาจะเผาส่งไปให้ ดูหน้าเธอสิกลัวฉันมากเหรอทำหน้าอย่างกับเห็นผี คุณโอมฉันชื่อโอม คุณโอมคะได้โปรดไปที่ชอบที่ชอบเถอะค่ะเอ๊ะลืมไปที่นี่โรงแรมของเขานี่นา ให้ตายสิเธอนี่มันบ้าบอชะมัดเมายากันยุงมาหรือไงเอาวะวิวตอนเนี้ยแข้งขามันแข็งไปหมดเลยถ้าอย่างนั้นขอหวยได้ไหมคะ อ๋อฉันรู้แล้วว่าทำไมเธอถึงได้กลัวฉันแบบนี้ <laughs> ใช่ฉันเป็นอย่างที่เธอคิดนั่นแหละโธ่คุณโอมยังหนุ่มยังแน่นไม่น่าบุญน้อยเลยนะคะนั่งลงก่อนถ้าอยากได้หวยค่ะค่ะ หมดเวลางานแล้วแท้ๆไงเราต้องมานั่งดื่มกาแฟเป็นเพื่อนผีแบบนี้เนี่ย คุณโอมมีอะไร ปะเป็นผี ดื่มกาแฟได้ด้วยเหรอคะ <laughs> เธอก็เห็นอยู่นี่ว่าฉันดื่มได้ มะไม่ต้องมาใกล้ก็ได้นะคะ ทำไมล่ะวิวไม่อยากได้หวยแล้วเหรอฉันน่ะจะใบ้เลขเด็ดให้เลยนะ มาไม่เอาแล้วค่ะฉันขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ ฮ่าฮ่า <laughs> ยายนี่บ้องชะมัด <laughs> ฮ่าฮ่าเข้าใจว่าเราเป็นผี ผีอะไรหล่อขนาดนี้ แต่ก็นะ คนอย่างยายเนี่ยดูไม่มีพิษภัยอะไร คงทำงานกันได้อีกนาน
<laughs> ดูสภาพเธอตอนนี้สิยายวิว ถึงกับจับไข้หัวโกรนเชียว
ขำพอหรือยังยายมะปราง
โทษทีโทษทีก็มันอดไม่ได้น่ะ
อ้าวแม่คุณเห็นโทรมาลางานว่าไม่สบายฉันก็เลยมาเยี่ยมคุณนายแล้วนั่น
ตายแล้วกลางวันแสกๆน่ะนั่นลูกชายคุณนาย
ค่ะคุณโอมคะไปที่ชอบที่ชอบเถอะค่ะ <laughs> เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละครับคุณแม่ไม่รู้ว่าเขาไปได้ข่าวมาจากไหนนี่พวกเธอสองคนฟังให้ดีนะลูกฉันยังไม่ตาย
ก็วันนั้นฉันเดินผ่านคุณหน้าร้านคาเฟ่ได้ยินคุณบอกในสายโทรศัพท์ว่าเขาเสียแล้วนี่คะ
วันนั้นฉันบอกกรมสรรพากรว่าลูกชายฉันเสียภาษีแล้ว
อ้าวฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดแล้วเรา
ยายมะปรางเพราะแกเลยฉันถึงมีสภาพแบบนี้ แต่ก็นะเพราะความเข้าใจผิดในครั้งนั้นทำให้ฉันกับคุณโอมสนิทกันไปโดยปริยาย จนทุกวันนี้มันกลายเป็นความรักฉันควรขอบคุณยายมะปรางเพื่อนฉันใช่ไหมเนี่ยที่ทำให้ฉันได้มาสะดุดรักโครมเบลเลอร์แบบนี้ สำหรับเรื่องนี้ก็เป็น love comedy น่ารักน่ารักอีกหนึ่งเรื่องนะคะถ้าชอบผลงานของเราก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ